การยอมรับตรงๆว่าเราไม่รู้อะไรบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะเราจะทำให้เรานั้นมีรู้เรื่องที่เราไม่รู้แล้วมีคนช่วยบอกเรา เราก็เป็นผู้รับฟังที่ดีบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ดีกับเรานะคะ มีชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ ชายหญิงคู่นี้เป็นแฟนกัน ฝ่ายหญิงได้ขอให้ฝ่ายชายช่วยทำงานให้ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องการตัดต่อวิดีโอ เพราะเธอต้องใช้วิดีโอนี้ present งาน ฝ่ายชายก็รับปากที่จะทำให้ แต่มีบางอย่างที่ฝ่ายชายนั้นทำไม่ได้ เพราะว่าฝ่ายชายนั้นไม่ชำนาญในการตัดต่อวิดีโอ แต่ฝ่ายชายนั้นอยากทำให้มากๆเลย แต่เมื่อในฝ่ายชายอยากทำแล้วทำยังไม่ได้ ก็ทำให้ล่าช้าเพราะมัวหาข้อมูล ฝ่ายหญิงก็ร้อนกระวนกระวาย เพราะว่าต้อง present งาน จึงรู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมาโดยการถามแฟนว่าเมื่อไหร่วิดีโอจะเสร็จสักที ใกล้ที่จะ present งานแล้วนะ ฝ่ายชายก็ตอบอึกอึกอักอัก แล้วรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน ฝ่ายหญิงก็รู้สึกทนไม่ได้ ฝ่ายหญิงมีอารมณ์ก็เลยตอบโต้ไปว่า คุณทำไม่ได้ หรือคุณไม่รู้ คุณทำไม่เป็นกันแน่ ต้องรีบใช้นะ ด้วยอารมณ์แบบนี้ ก็ทำให้ฝ่ายชายรู้สึกอึดอัดและหงุดหงิดค่ะ แต่แล้ว หญิงชายคู่นี้ที่เป็นแฟนกันก็ใจเย็นและสงบลง แล้วก็ได้มาหาสาเหตุค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายชายจึงขอโทษฝ่ายหญิงว่า เรื่องนี้ผมอยากช่วยคุณ แต่ว่าผมกำลังหาข้อมูลที่จะตัดต่อของให้คุณ ให้งานชิ้นนี้ออกมาดี ผมจึงยังทำไม่เสร็จสักที ฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงก็ได้บอกว่า ถ้าคุณบอกตั้งแต่แรกนะว่าคุณทำไม่ได้หรือไม่ชำนาญ ตรงนี้ฉันก็จะช่วยหาคนช่วยคุณทำ เพราะว่าฉันไว้ใจคุณในการทำข้อมูล และฉันจะหาฝ่ายช่างตัดต่อมาให้คุณ ช่วยดูให้ฉัน เท่านี้เอง ถ้าคุณบอกฉันณวันนั้นนะคะ เพราะว่าฉันไว้ใจคุณในเรื่องข้อมูล ฉันก็หาคนมาช่วยตัดต่อได้ เรื่องแค่นี้ ในการยอมรับความจริงง่ายๆ แต่ตอนแรกเราจะรู้สึกว่ามันเสียหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเรายอมรับความจริงได้ ข้อมูลดีๆจากคนอื่น ก็จะหลั่งไหลมาหาเรา และเรายังเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี ในการที่รับฟังข้อมูลคนอื่นบ้าง การที่ยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรบ้าง มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายเลยค่ะ บางครั้งเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่เราจะได้มีข้อมูลใหม่ๆ มาให้เราได้รู้ค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ